สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Team Anc นะครับ ก็เป็น channel ในส่วนของการแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำการตลาด แล้วก็การทำช่อง YouTube หรือเกี่ยวกับการแนะนำเครื่องมือการทำการตลาดนะครับ อันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่ เอ็ด เดือนมิถุนายนนะเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ก็เกี่ยวกับเว็บไซต์ของ Canva นะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับก็เว็บไซต์ Canva ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ทุกคนนะ ก็ผมก็ได้ลองนะครับไปค้นหาเนาะใน Google นะครับ เดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์ของ Canva กันนะครับ นี่เนาะเครื่องมือดีไซน์ฟรีนะครับ เราก็กดเข้าไปนะมันจะเป็นคำว่า Internet Internal Server Error นะครับ ตรงนี้นะก็เป็น ห้าร้อย นะครับ ก็ผมก็ลองนะครับไปค้นหาในส่วนของ Twitter นะครับ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะที่เจอปัญหาเหมือนกันทุกคนนะ เหมือนอคุณดานี่นะครับผมก็ได้บอกว่าอันนี้เนาะเราก็แปลเลยนะครับโปรดแก้ไขเว็บไซต์ของคุณ ฉันมีกำหนดเวลาที่นี่ก็หมายถึงว่าเพราะว่าหลาย ๆ คนนะใช้ Canva ในส่วนของการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การทำงานในการรับจ็อบฟรีแลนซ์พวกนี้นะครับ แล้วก็ทำงานของบริษัทเนาะเหมือนของคุณอิสมีจอโจหรือเปล่านะ ก็ได้บอกเหมือนกันเนาะ Canva ล่มไหมคะ หรือเป็นแค่เราแค่เราเครื่องเดียวนะครับนี่เนาะก็เขาส่งมานะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนนะ ก็ส่งมาเหมือนกันนะครับนี่เลยเนาะทุกคนนะล่มนะครับทุกคนนะอ่า อันนี้ก็บอกเหมือนกันเนาะคนญี่ปุ่นก็บอกเหมือนกันนะว่าล่มเหมือนกันนะแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะล่มทั้งหมดเลยทุกคนตรงนี้นะ ไม่สามารถที่เข้าเข้าใช้งานได้นะครับ เมื่อ ยี่สิบหก นาทีที่ผ่านมานะครับ อืมทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะเป็นแค่คนเดียวนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าผมก็เป็นคนเดียวเหมือนกันนะตอนแรกนะเพราะว่าเพราะว่าเปิดเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ฉันยังไม่ได้เซฟงานเลย อ่า ก็แสดงว่าเขาก็ทำงานอยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็อ่าล่มเหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็ ยี่สิบสี่ วินาทีที่ผ่านมาก็ฉันมีงานนำเสนอนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ถ้าใครนะทำงานในส่วน Canva นะครับ แล้วก็วันข้างหน้านะครับ ถ้ามันเกิดโอกาสแบบนี้นะ โอกาสที่มันจะเกิดแบบนี้เราก็ต้องวางแผนดีๆนะว่านะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานไป แล้วเรามีงานของเราที่เสร็จแล้ว แนะนำให้เราดาวน์โหลดไฟล์ลงในเครื่องของเรานะครับ เพื่อที่ว่าหรือไม่ก็ลงในคลาวด์ก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้งานต่อไปในส่วนของการ present งานพวกนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องออกแบบในเว็บไซต์ของ Canva ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะหรือเราก็ไปเพิ่มทักษะใหม่ก็คือไปในส่วนของการเรียนรู้ในส่วนของของการใช้ Photoshop พวกนี้หรือไม่ก็ Illustrator นะครับตรงนี้นะครับเป็นทางเสริมเนาะโอเคทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะก็คือเกี่ยวกับเว็บไซต์ของ Canva เนาะเราก็ใช้ Canva เหมือนกันในการทำภาพหน้าปกนะดูสิหน้าปกของช่องนะก็มาจาก Canva หมดเลยทุกคนนะ ก็ไอคอนต่างๆนะเพราะว่าใน Canva ผมสมัครเป็น Canva Pro ด้วยนะ แล้วก็มันมีเกี่ยวกับนะไอคอนไม่ก็รูปภาพนะครับที่มันติดลิขสิทธิ์นะแต่ว่าถ้าเราใช้ Pro เราสามารถที่จะนำมาใช้ในส่วนของการเชิญพาณิชย์ก็ได้เหมือนกันตรงนั้นมันก็เป็นข้อดีนะใครสนใจในการสมัคร Canva Pro ก็คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็คลิกไม่ได้เพราะว่ามันเป็น เซิร์ฟเวอร์นะก็คือว่าใช้งานไม่ได้นั่นเองเนาะก็ไว้วันหลังนะใครที่ดูตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็ เกิดปัญหาเหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับเพราะว่าเป็น ปัญหาที่ตัวกลางของเขานั่นเองนะครับเราก็รอให้ทางระบบหรือทาง Canva นะครับมาเขาเรียกว่าอะไรมาช่วยแก้ปัญหาเองตรงนี้นะครับ เออทุกคนเห็นไหมนี่นะนี่นะครับเขาก็ บอกเลยนะว่า Canva ล่มนะครับเออล่มหมดเลยทุกคนนะ อ่าเราไปที่ Canva หลักนะอ่าผมกดติดตามเลยก็ได้เนาะ กดติดตามนะครับเขาแจ้งอะไรหรือเปล่านะครับเขาไม่ได้แจ้งอะไรอีกอ่านี่ทุกคนนะ sorry นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอแปลเลยแล้วกันเนาะอันนี้คือเว็บไซต์หลักของ Canva เนาะ ขออภัยที่สะอึดเราทราบเรื่องนี้และกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอา เพื่อเอาของกลับมาแขวนแน่นนะครับตรงนี้ก็คือน่าเขาน่าจะรู้แหละนะทางเว็บไซต์เขาน่าจะรู้แหละว่าตอนนี้ เว็บไซต์ Canva ตอนนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะคุณสามารถตรวจสอบสถานะของเราได้ที่นี่อ่ะกดตรงนี้ไปนะครับอ่ะผมก็ลองกดไปเลย อ่าอันนี้คือสถานะของ Canva ตรงนี้นะครับมันเกิดอะไรบ้างเนาะ เขาได้แจ้งสถานะตรงนี้ครับผู้ใช้บางคนอาจประสบปัญหาในการเข้าถึง Canva กำลังตรวจสอบนะทีมของเรากำลังตรวจสอบปัญหาอยู่เราต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ กดที่ซับนะครับตรงนี้นะแล้วก็ใส่ host ของเรานะครับอ่าผมลองใส่แล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่ที่ยูอีเมลของเราตรงนี้แล้วก็กดติดตามไปนะครับตรงนี้นะ ก็เป็นการติดตามในส่วนของถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้เขาก็ส่งมานะครับตรงนี้โอเคนะ มีอะไรอีกที่เขาบอกนะ อ่าอันนี้ก็คือของเมื่อคืนไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องนะมันคือเกี่ยวข้องอันนี้แหละ ให้เราตรวจสอบตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ทีมงานกำลังพยายาม ในการช่วยนะครับให้มันกลับมาใหม่นะครับตรงนี้เราก็รอก่อนแล้วกันเนาะ มาดูที่ Twitter นะครับมีการค้นหาอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะไม่มีนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็นะครับถ้าใครนะครับผมนั้นดูแล้ว แล้วก็นะครับคิดว่ามีประโยชน์นะก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ